เฮ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นแพะ เลื่อยวู้ฮู้ อันแน่ไม่ใช่ โอ้ยกูเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยอ่ะเหมือนเดิมนะฮะผมจะทำการเอาไอ เอาไอทรยศโคยนี้มันไปเชี่ยนะฮะโอเค โอเคเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ มานี่มานี่มานี่ เออมานี่ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไปด้วยเลยไอ้บ้าโอ้ยคราวนี้ทีวี คราวนี้ผมเอาทีวี มานี่มานี่ไอ้ทรยศไอ้ทรยศ จะเอาทีวี อืมอืมไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ แค่ คราวนี้ โอเคนะอยู่กับสวัสดีครับผมพี่พลอัลมอนบอลครับผมเอ้ย เทมาลาเทมาลาเปลี่ยนชื่อด้วยไอสัตว์ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อด้วยไอสัตว์เปลี่ยนชื่อด้วยไอสัตว์ เฮ้ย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 ไม่จะต้องไปบัญชีนี้ไม่ ตามลงน้ำไปเลยไอ้เหี้ยทีวีมันเข้ามาด้วยนะเออเออ เออเออเออ โอเคเกือบเกือบโดนแล้วไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย กูไม่ทำภารกิจ กูไม่ทำภารกิจไอ้เหี้ย กูไม่ทำภารกิจกูก็บอกว่ากูไม่ทำภารกิจไอ้เหี้ยเข้าใจกูว่าเนี้ยฮะ ไอ้สัตว์ ควายเวน นี่เดียวเหี้ยไม่กระเด็นเฉยสัตว์ ไอ้พ่อตาย คลิปนี้ผมหัวร้อนนะฮะ วู้ โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ แจ้งคุณตำรวจเหมือนเดิมนะฮะและไอ้เหี้ยรถชิมานี่เลย ไอ้รถโง่ไปไหนนะ อ๋อหนีเหรอหนีเหรอ คิดว่าจะหนีแล้วเนาะ อย่านะอย่าหนี ทีนี้ เราข้ามไปเราข้ามไปเลย ก็เหี้ย นายสตรีนสัตว์ไอ้ควาย คุณตำรวจอือ
Stop right there!
ตอนที่ผมโดนอ่ะเออผมไม่ นี่ผมไม่ได้เล่น อืมโดนโดนยิงเอาสองยิงเอาสองไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้
Go, go, go!
มานี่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  มานี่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  โอ๊ย จับไปเลยมันข้อหามันจับผู้หญิงอ่ะเออ มานี่มานี่คุณตำรวจมามาอืมมามา
I want my mommy.
มานี่มานี่ทำไมมึงทำแบบนี้กูไม่คุณตำรวจไม่นะ อืม เฮ้ยเหี้ยเอ้ยมามาจับมันไปเลย ควายใครอีกอ่ะใครเรียกกู อืมมันอืม มานี่มานี่มานี่ มานี่ โอ๊ยไอ้บ้าเอ้ยจะทำแบบนี้ทำไมเนี่ยไอ้ทีวีพวกมันมึงนั่นแหละ โอ้โห ปวดหัวมากเลยตอนเนี้ย มันอืม อ่านี่ เออทำผมดีนักใช่ไหมมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย ข้อหา ว่าอะไรวะ เอาไอ้สัตว์มันล่อไอ้เว้น กา กากูรักเธอ กาส่งน้ำหน้า โอ๊ย มาเนี่ยกูบอกให้คุณตำรวจมาเนี่ยว้าย โมโหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย คุณตำรวจมันเป็นควาย โอ๊ยแกทำแบบนี้กับคุณตำรวจทำไมเนี่ย คุณตำรวจเป็นเวรอ่ะ ไอ้สัตว์แล้วกูลุกโอเคกูลุกไล่อ๋อนี่อ๋อนี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เหี้ย ส้นตีนวะเนี่ยเหี้ย เออ โอเคอือ อืออือ อืออือเอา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  เอา เอาเอาเอามานี่มานี่เลยมานี่กวนตีนตาทำแบบนี้ทำไมเนี่ย โอ๊ยไอทีวีวุกมันทำไมหรอแกนั่นแหละเป็นคนไม่ดี โอ้โหทีวีเนี่ย อืม เออเออเอาเข้าไปมา โอ๊ มานี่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 กลัวตีนใช่ไหมกลัวตีนเหรอกลัวตีนเหรอกลัวตีนเหรอกลัวตีน อ๋อพังเหรอพังเหรอ พังเหรอพังก็มาพังก็มา จมน้ำไปจมน้ำ เชี่ย ใครมา โอเคนะ นะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค มึงตาย โว้ยเอ้ยกูจะไป อ้าวลืม กูบอกเลยนะกูตำรวจโง่ที่สุดนะ อืมตำรวจไม่ได้รับเงินรางวัล รับแต่ควายนั่นเออ อืม เหมือนใส่เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อืมใส่ไม่ดีเลยมึงขยับดิมึงขยับดิเหี้ย ตำรวจมาแล้วตำรวจมา ไอ้คุณตำรวจเวร ผมอ่านไม่ได้อ่านไม่ได้ โอเค ตำรวจบอกว่าหนีไปแล้วไอ้คนตำรวจเวร อืมอืมเอาใหม่เอาใหม่สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพ่อตายเหรอเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่ ไอ้เหี้ยไอ้ตำรวจนี่ไอ้กูตำรวจหน้าสตีนพ่อตายแม่มึงตายไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้สัตว์หน้าสตีนอ่ะมานี่มาหมดมาหมด ไอ้ควายไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้หน้าสตีนไอ้แม่มึงตายไอ้พ่อมึงตาย อืมอืม อืมอันนี้อันนี้ โอ้ย จับมันไปเลย นิสัยไม่ดีดูมาทำ โอ้ยไอ้ตำรวจควาย กูเกลียดคุณตำรวจ มานี่ มาดิโอ้ยทำไมไม่ต้องหนีวะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยลืมเชี่ยสัตว์คุณตำรวจ โอเคโอเค ฮะ กะ โอเค โอเค มันจะลุกหาพ่อดิ อ้า ได้เวลาของคุณตำรวจแล้วไม่โอ๊ยไอ้บ้า โอ้ยไอทีวีวูแมน กูจะกูจะไม่ชมมึงไหมได้แล้วก็อย่างเงี้ยคลิปนี้ดุเดือดมากดุเดือดมาก กูทำไมมึงไม่ทำเนี่ย ก็แกฉันจะให้คุณตำรวจจับแกแกไม่ใส่ไม่ดี แกเป็นข้อหา ทำร้ายคน โอ้โหทำร้ายคนนั่นหรือทำร้ายคนนั่นหรือตำรวจเมื่อกี้มึงเห็นปะตำรวจเออกากครับผมมันกากกากมาก คราวนี้ต้องไม่ยอมไม่ยอมกูต้องไม่ยอม ไปสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าโอเค ไป อ๋อ โอ้โหโอ้โห ฮ่าว ฮ่า คลิปนี้ดูเดือดกว่าจระเข้อีก โอ้โห ตาแดงแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โหทุกคนดู อ่ะโอ้ยตำรวจหน้าสดเป็น เอามานี่เอามานี่ อ่า มานี่มานี่มานี่ เออ จะเข้าอะไร นิสัยไม่ดีเองนะคุณตำรวจ เออส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวลาไปด้วย หัว เฮียไอสัตว์คุณตำรวจโง่